ได้เวลาหลับนอนพักผ่อนแล้วนะโยม เรื่องวันนี้ ใครให้อภัยได้ก่อน ก็หลับได้สนิทก่อน ใครที่ยังให้อภัยไม่ได้ ใครที่ยังวางไม่ได้ ใครที่ยังปล่อยไม่ได้ ใครที่ยังลืมไม่ได้ ก็ยังคงต้องลืมตาต่อไป แม้นอนอยู่ ก็คงยังนอนไม่หลับ แต่จะมีอยู่คนหนึ่ง ที่หลับได้ก่อนกัน คือคนที่ให้อภัยได้ก่อน แต่คนที่หลับแล้ว ก็ต้องเตรียมใจไว้นิดหนึ่ง ว่าการที่เราเคยมีปัญหากับใคร แม้เราจะให้อภัยได้จริง แต่เขาก็อาจจะมาปลุกเราให้ตื่น และชวนทะเลาะต่อก็ได้ การที่เราตั้งใจที่จะให้อภัยกับใคร ก็เป็นความดีที่เรา ที่จิตของเราได้สงบก่อน ได้พักผ่อนก่อน แต่ก็ไม่เสมอไป ว่าเขาจะยอมที่จะสงบตามเรา และให้อภัยเราด้วยหรือเปล่า ต้องยอมรับว่าเหตุการณ์จริงๆที่มันเกิดขึ้นจริง คือเรื่องที่ทะเลาะกัน เราอาจจะหยุดแล้ว สงบแล้ว หลับแล้ว แต่เขาอาจจะชวนเราปลุกเราให้ลุกขึ้นมาทะเลาะต่อ วันนี้อย่างไรเสีย ก็ขอให้เราได้หลับให้ได้ก่อน ถ้าจำเป็นจะต้องตื่นมาและเขาชวนทะเลาะ เราจะได้มีกำลังจากการพักผ่อนมีสติ เพื่อที่จะให้อภัยเขาได้อีกในวันต่อไป ไม่แน่นะ ชีวิตนี้อาจจะต้องให้อภัยกันทั้งชีวิตทีเดียว เจริญพร